อ่ะต่อสองคลิป เสร็จแล้วก็คือหัวข้อการดูแลลูกค้านะ การจัดโปรโมชั่นตอนแรกคิดไหม
ไม่
ไม่คิด
คิด
อืม แล้วบางคนมาตัดราคาซะโหดเลยที่ผมบอกไป
ยี่สิบ
<laughs> เราจำเป็นต้องตัดราคาไหม
ไม่จำเป็น
เราขายเท่าเดิมกับราคาตลาดได้ไหม โดยที่เราอาจจะขอแค่ market share มาหน่อยนึง ไม่ใช่แบบเฮ้ยเขาขายอยู่แล้วคุณจะดึงเข้ามาทั้งหมด น่าเกลียดไปไหม
น่าเกลียด
ให้เกียรติเขาหน่อยนึง
ค่ะ
เรามือใหม่แล้วก็ขอแบ่งมาบ้าง แต่ถ้าเราดึง keep ลูกค้าที่เราดูแลดีได้ มันก็โตขึ้นเรื่อยๆเองปะ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น keep ลูกค้านิดนึงนะครับ เอ่อ เรื่อง เรื่องเล็กว่ะ การ เออ เทศกาลสำคัญไหม มีใครสนใจของเทศกาลบ้างวะ สนใจบ้าง ต่อเพราะอะไร เพราะว่าเรา เรามีชิปปิ้งที่เป็นยังไง
ที่พื้นที่ดีเร็ว
เร็วและราคาเป็นไงด้วย
ถูก
ราคาถูก
ใช่ไหม หนึ่งขีดร้อยห้าสิบบาท แต่จะมีค่าส่งไปหาเขานิดนึง แต่ก็ยังคุ้มไหม
คุ้ม
อ่า ถ้าใครสนใจเทศกาลตัวนี้มีชิปปิ้งที่มันด่วน แล้วก็หนึ่งน่าจะแบบขายดีด้วย เพราะของเทศกาลข้อหนึ่งคือขายดีและราคาเป็นไง
ราคาสูง
ราคาสูง
ราคาดีนะครับ น่าสนใจ แล้วก็มีบริการที่มันทำให้ส่งได้เร็ว เพราะว่าถ้าเกิดส่งไปแล้วมันเลยเทศกาลสินค้าเป็นไงเลย
ไม่ไม่มีประโยชน์
ไม่มีความหมาย
ลูกค้าขอคืน ไร้ค่า เขาด่ากลับด้วย
โดน feedback ด้วย
เอ้า พอข้ามตรงนั้นมา เราก็จะคุยเรื่อง การสร้างมูลค่าสินค้า เช่น ebay จะเป็นสายของสะสม ที่เราเคยเห็นไหมที่แบบซื้อมาดองบ้าง จำได้ไหม ถ้าเรามองออกปุ๊บเนี่ย อนาคตเรามองเลยว่าสินค้าตัวนี้มันทำเงินได้ปะ
ทำมา
เหมือนซื้อเก็บอะ ใช่ไหม แต่ช่วงที่มันเพิ่งออกที่มันเป็น limited อะ ของมันเยอะไหม
เยอะ
ก็ซื้อเก็บทันปะ
ควรจะซื้อเก็บ
ทำ
เออ เก็บไว้บ้างนะฮะ แล้วก็จัดให้มันเป็นระเบียบถึงเวลาเอาออกมาขายก็ได้กำไรปะ
ได้กำไร
แล้วก็มีเทคนิคอื่นเพิ่มเข้าไป เอ่อ คุยเรื่องการลงขายเราไล่ทุกเมนูไหม ตั้งแต่ ตั้งแต่หาคีย์หมวด category จนถึงเมนูสุดท้าย แต่เราข้ามไปแหละ เรามาคุยตรง detail เลย ชอบแคตตาล็อกปะ
ชอบมาก
ชอบ
มีมากด้วย <laughs> โอ้ แคตตาล็อกดีไงบ้าง บอกผมหน่อย
เพิ่มโอกาสในการขายมาก
เพิ่มโอกาสในการขายมากขึ้น มีอะไรอีก เอาหัวข้อย่อย
ไม่เสียค่าโฆษณา
ประหยัดค่าโพสต์
ประหยัดลิมิต
อืม ประหยัดค่าโพสต์ อะไรอีก
ประหยัดลิมิต
ลูกค้า
ประหยัด limit
อืม
ลูกค้าอะไร
เข้าไปเจอสินค้าเราทุกอย่าง
เห็นหนึ่งเห็นหมด
ใช่ใช่
โอ้โห จับซื้อมือเปล่าได้ไหม
ได
ได้
<laughs> สรุปว่าดี ฟรีหรือไม่ฟรี ทำเองได้ปะ
ได้
ได้
อ่า การสร้างมูลค่าสินค้า ถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเรามีวิธีอื่นไหมครับ ให้มันดูดีแล้วมันน่าสนใจ
มี
มีค่ะ
ทำยังไง
คลิป
คลิปวิดีโอ ถึงแม้เราจะไม่เก่งภาษาจริงๆ เราอยากเขียน story ของสินค้า แต่ถามว่าการทำคลิปวิดีโอภาพเคลื่อนไหว สามารถทำให้สินค้าคุณดูเป็นไง
น่าซื้อ
น่าสนใจมากขึ้น
น่า
น่าสนใจมากขึ้น ถูกปะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นในเอาง่ายๆในส่วนของการ present สินค้าถามว่าพอใจไหม
เข้าใจ
พอใจนะฮะไม่เป็นไรให้มันเข่าเกาประตูไปก่อน โอเคแล้วก็หลังขายก็ไม่มีอะไรมากแหละนะฮะที่นี่ถ้ามีโอกาสมาเรียนซ้ำได้นะเพราะมาไกลบางคนแต่ว่าถ้าไม่ได้มาสามารถดูออนไลน์ได้ไหม
ได้
ได้
เรามีกลุ่มไลน์ซึ่งหลายคนก็อยู่ในกลุ่มรายวันยัง ก็ปรึกษากันได้เห็นเพื่อนถามนู่นนี่ก็มีตอบบ้างนะใช่ป่ะหรือจะถามมาส่วนตัวก็ได้นะครับ โอเค ที่เหลือก็ไม่มีแล้วถามนิดนึง ความคาดหวังก่อนเพราะตอนแรกก่อนมาก็ถามหัวข้อเฉยๆถูกไหม แล้ววันนั่งเรียนไปแล้ววันนี้นะครับถามว่าความคาดหวังเนี่ยสิ่งที่คาดว่าจะได้กับสิ่งที่ได้ถามว่ามันได้เท่ากับที่คาดไหมหรือมากกว่าหรือน้อยกว่า
ได้มากกว่ามากกว่า
ได้มากกว่า ได้มากกว่าที่
มากมากกว่า
มากกว่าที่คิดไว้เหรอ
มากกว่าเยอะ
ใช่
ค่ะ
ที่คิดไว้เยอะด้วย
เยอะด้วยใช่
ใช่ค่ะ
อ่ะเอาแล้วที่คิดไว้ที่ไม่ได้คิดว่าจะได้คืออะไร
อืม
คือการขายของในออนไลน์ธรรมดา
มันได้แบบละเอียดอะคือไปถึงแค่ทำตามแล้วก็ขายได้เลยที่คิดไว้คือต้องไปนั่งงมอีกสักนิดหน่อยแต่นี่คิดว่าไม่ต้องละ
คิดว่าจะมีสอนแค่หลัก
โอ้
เออ
การเฉยๆ
ใช่
แค่หลักการ
ไม่ได้เพิ่มเติมในส่วนไหน
อันนี้มีละเอียด
อันนี้มันมีเทค
detail
มาก
เทคนิคแล้วก็มีตัวช่วยเยอะ
เทคนิค
เอางี้เอางี้อ่านพบบอกว่าละเอียด
เครื่องมือ
ทุกหัวข้อที่เราคุยกันตั้งแต่เก้าโมงมา มันมีเวลาให้คุณพักสมองไหม
มีช่วงเที่ยง
ช่วงเที่ยงอย่านับพักดิ
มีมีมี
แต่มันก็คือ
มันไปได้เรื่อยๆ
ก็มีเรื่อยๆ
มันไปเรื่อยๆ
มันไม่
อะค่ะ
มัน
คือคือทุกหัวข้อที่พูดอ่ะมันเหมือนเราต้องโน้ตต้องเก็บไหม
ไม่ไม่เพราะว่าเรามีวิดีโอย้อนกลับมาดู
บางอันก็ไม่จำเป็น
อันนั้นไม่เป็นไรนั้นมีวิดีโอใช่แต่สมมติวันนี้ถ้าเราไม่ได้อัดวิดีโอ
ได้
ก็เข้าใจได้ง่ายนะ
ก็เข้าใจในระดับหนึ่ง
เข้าใจในเข้าใจในระดับ
เข้าใจในระดับหนึ่งแต่เหมือนต้องเก็บทุกเม็ดไหมไม่ไม่สัมมนาทั่วไปอะ สัมมนาทั่วไปปกติเนี่ย มันจะเก็บหมดไหม
ไม่ไม่หมด
ไม่หมด
ถามว่าเนื้อหาอย่างเงี้ยถ้าเทียบกับสัมมนาทั่วไปมันมากกว่าหรือน้อยกว่า
มากกว่า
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 เพราะนี่จะแทรกในส่วนของว่าประสบการณ์การการทำตรงนี้ด้วย
อืม
หลายๆอย่าง
คือต้องเก็บทุกเม็ดอะแต่บังเอิญข้อดีคือวันนี้เราอัดคลิปวิดีโอ
ค่ะ
คุณกลับไปดูทวนพรุ่งนี้ได้ไหม
ได้
ได้
ค่ะ
เดี๋ยวพอมัน render คืนนี้เสร็จคุณสามารถทวนดูพรุ่งนี้ต่อได้เลยป่ะ
ได้
ได้
มันทำให้เก็บได้มากขึ้นไหม
ได้มาก
ได้มากขึ้น
มาก
ขึ้นค่ะ
ถูกป่ะ
ใช่
นะฮะเคยดูคลิปสัมภาษณ์ไหม
เคย
เคย
เคยดูบ้าง
เคย ตอนนั้นเราคิดยังไงกับคนที่สัมภาษณ์ในคลิป
คนที่สัมภาษณ์ในคลิปหมายถึงพี่โอ๊ตเหรอคะ
ไม่ใช่คนที่โดนถามเนี่ยตอนนี้ที่กำลังโดนอยู่เนี่ย
คนที่โดน
เขาก็เขินๆมั้งคะเห็นแต่ละคน
รู้สึกว่าเขาเฟกหรือความจริงหรือยังไง
ก็
ความจริงค่ะความจริง
เชื่อ
คิดว่าเชื่อเชื่อกันในคลิป
ตอนนั้นก็เชื่อเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
เชื่อเชื่อค่ะเชื่อ
ก็คิดว่าเขาก็ธรรมชาติดีนะ
ธรรมชาติดีเข้าใจ
เออ
feel เขายัง
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
เขาเขาก็ตอนนี้เป็นเขาอยู่ไงเข้าใจ feel เขายัง
เข้าใจค่ะ
เข้าใจใช่ไหมงั้นช่วยผมหากินหน่อย
เข้าใจ
ช่วยบอกคนดังดูคลิปหน่อย
ค่ะ
ว่า
ไม่ได้เฟซค่ะ
ที่นี่หลักสูตรน่าเรียนไหม
น่าเรียน
น่าเรียนคุ้ม
น่าเรียน
น่าเรียนคุ้มราคา
ราคา
เกินเกิน
อ่า
คุ้มอ่ะคุ้มมาก
ราคาเกินราคา
คุ้มมาก
คุ้มกว่าจะต้องไปนั่งงมหรือ
คุณภาพเกินราคา
คืออยากมาเรียนตั้งนานแล้วแต่
จะแบบ ลองผิดลองถูก
อ่า
ยังไม่มีทุน
อ๋อยังไม่มีทุน
พอมีปุ๊บพอมีปุ๊บแฟนก็เลยให้มาเลย
โยนมาเลย
โยนมาเลยอยากจะเรียนสองคนด้วยแต่แฟนติดทำงาน
อ๋อ อ๋อ อ่า นะฮะ ก็สรุปก็คือ นั่นแหละ เชียร์กันใช่ไหม จบ
เชียร์เชียร์ใช่
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ